บาล้านยูคอลด้วยสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติน้ำมันจมูกข้าวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายรูข่าวบำรุงและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตสมลดความเครียดช่วยปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้นเห็ดยามาบุชิตาเกะออกฤทธิต้านอนุมูลอิสระและต้านเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆน้ำม,นมันเมล็ดงาคิมอนลดไขมันในเลือดเห็ดชิตาเกะกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวน้ำมันงาลดการอักเสบขิงกระตุ้นภูมิคุ้มกันขับเหงือ่อขับลม บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟอ้อถังเช่าเพิ่มความจำป้องกันโรคความจำเสื่อมเห็ดลิ้นจือผ่อนคลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำให้นอนหลับได้สนิทเพียงวันละ1เม็ดเท่านั้นซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการปกป้องภูมิแพ้และไซนัสรักษาอาการปวดหัวและไมเกรนกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดในหัวใจลดคอเลสเตอรอลบำรุงสมองและระบบประสาท ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอยอการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในหมู่อาหารเสริมและรีวิวจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศตัวนี้นะคะเขาสกัดไปด้วยสมุนไพรถึง13ชนิดเลยค่ะทานนูนแ,แล้วอาการดีขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยค่ะพิมพ์เริ่มทาน10วันแรกหายใจสะดวกขึ้นน้ำมูกลดลงแลยอยากจะลองแนะนำเพื่อนๆที่มีปัญหาภูมิแพ้หรือไซนัสเนี่ยลองไปทานตัวนี้ดูเห็นผลดีแล้วก็เร็วมากๆเลย ทานแล้วไซนัทหายนะครับใครยากหายรีบทานเลยนะครับอันนี้ผมทานแล้วเห็นผลจริงถึงอยากบอกให้คนที่เป็นไซนัสนะครับพอทานไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยผมทึ่งเลยนะครับอาการของผมเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยคัดจมูกไอจามอาการต่างๆเนี่ยลดลงในยอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย ตื่นนอนมาตอนเช้าไม่แสบพุงจมูกไม่มีน้ำมูกที่สำคัญลมหายใจไม่มีกลิ่นเหม็นตอนนี้ทานหมดไป2กระปุกแล้วนะคะมีคอนเฟิร์มได้เลยค่ะสามอาทิตย์คุณจะหายขาดจากโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังแน่นอนโปรโมชั่นพิเศษ1กระปุกจากราคา1290บาทเหลือเพียง990บาทพิเศษเซ็ตสุดคุม้มซื้อ2แถม1ฟรีค่าจะส่งทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง